สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้วันอังคารที่ยี่สิบสามเดือนเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เราเจอกันเช่นเคยครับในช่วงสายๆแบบนี้พร้อมๆกับเรื่องราวที่น่าสนใจเอามาฝากกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการเนี่ยจะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจกับเรื่องราวของการคาดการณ์ เรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยปีนี้ น่าจะลงไปอยู่ที่ระดับร้อยละ สองจุดศูนย์ นะครับอาจจะมีการปรับลงอีกสองครั้ง เป็นการคาดการณ์นะครับซึ่งเป็นอย่างไรนั้นเหตุผลที่มาที่ไปได้พูดคุยกับคุณฉมาดนัยมากนวลผู้อำนวยการ Business Risk and Macro Research ศูนย์วิจัย Krungthai Compass นะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจครับ ส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงแหล่งทุนครับวันนี้เรื่องของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะครับได้เตรียมที่จะ ปล่อยสินเชื่อส่วนบุคคลให้กับสมาชิก ของอสม และก็ของอสสรายละไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับที่มาที่ไปตรงนี้เป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณสุนันท์พงษ์ประยูร ผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใน ช่วงแหล่งทุนนะครับอสมนี่น่าจะรู้จักกันดีก็คืออาสาสมัคร สาธารณสุขประจำหมู่บ้านส่วนอสสเนี่ยก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร นะครับเรียกชื่อคนละชื่อกันแค่นั้นเองเพราะว่าพื้นที่ต่างกัน เดี๋ยววันนี้ครับธนาคารออมสินนะครับขอเชิญร่วมเฉลิมฉลองครบรอบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีของการก่อตั้งธนาคารกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนนะครับซึ่งจะ ให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดหกหนึ่ง ต่อปีหรือถ้าเกิดเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำเนี่ยก็จะอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดแปดเก้า ต่อปีนะครับซึ่งการเปิดบัญชีนั้นจะเปิดแบบบุคคลธรรมดาก็ได้หรือว่าจะเปิดเป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับต้องเปิดบัญชีขั้นต่ำตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป โดยผู้ที่สนใจก็สามารถ ฝากเงินได้แล้วนะครับหมดเขตวันที่สามสิบเมษายนนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ ทาง จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือจะไปที่ธนาคารออมสินโดยตรงก็ได้นะครับหรือว่าทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบ box set ไดอารี่จากธนาคารออมสินจำนวนหนึ่งชุดหนึ่งรางวัลนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามและส่งคำตอบของท่านกลับมา จะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าจะเป็น YouTube ก็ได้เช่นกันเพียงแค่พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแล้วก็ส่งคำตอบมาในรูปแบบของ Inbox นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการผ่านทาง Facebook แล้วก็มีการกดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับในทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีและนอกจากนี้นะครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจและก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอ มาตรการที่เรียกว่า Recard นะครับเป็นภาษาอังกฤษซึ่งเป็นมาตรการที่รองรับการ Refinance สำหรับลูกหนี้บัตรเครดิตที่ต้องการนำสินเชื่อของธนาคารออมสินเนี่ยไปชำระหนี้ บัตรเครดิตของตัวเองนะครับที่มีอยู่กับสถาบันการเงินหรือว่ากับนันแบงก์ก็ตามโดยจะ ให้วงเงินไม่เกินห้าเท่าของรายได้รวมนะครับสูงสุดรายละไม่เกิน ห้าแสน บาททวนอีกครั้งนะครับ ธนาคารออมสินครับได้ออก ขอนำเสนอมาตรการ Recard นะครับ Recard ซึ่งเป็นการรับ Refinance สำหรับลูกหนี้บัตรเครดิตที่ต้องการสินเชื่อของธนาคารออมสินเพื่อนำไป ชำระหนี้บัตรเครดิตนะครับที่มีกับสถาบันการเงินหรือว่ากับนันแบงก์อื่นๆ โดยธนาคารออมสินจะให้วงเงินสินเชื่อ รายละไม่เกินห้าเท่าของรายได้นะครับแล้วก็ไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่า มาตรการ Recard นะครับซึ่งเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย เป็นมาตรการของธนาคารออมสินที่ต้องการจะรับ Refinance ลูกหนี้บัตรเครดิตที่ ต้องการจะนำเอาสินเชื่อของธนาคารออมสินไปชำระหนี้บัตรเครดิตของสถาบันการเงินหรือว่าของนันแบงก์อื่นๆนะครับ คำถามคือว่าธนาคารจะให้สินเชื่อวงเงินไม่เกินห้าเท่าของรายได้แต่ สูงสุดรายละไม่เกินจำนวนเท่าไหร่นะครับสูงสุดรายละไม่เกินจำนวนเท่าไหร่ ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแล้วก็ส่งคำตอบมาทาง Inbox ได้เลยนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนจากกรุงเทพมหานครนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณชาดิดา พงษ์วานิชนะครับขอแสดงความยินดีด้วยเอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณชมาดนัยมากนวลนะครับผู้อำนวยการ Business and Macro Research ศูนย์วิจัย Krungthai Compass นะครับเรื่องราวของการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยปีนี้จะเป็นอย่างไรตอนนี้อยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณชมาดนัยครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับเดือนนี้เดือนเมษายนเรามองยังไงฮะ
คือเอ่อเดี๋ยวการประชุมของกนง.เนี่ยนะครับ
ล่าสุดใช่ไหมฮะอืม
รอบล่าสุดเนี่ยเพิ่งเพิ่งผ่านไปนะครับ
ใช่ใช่
ซึ่งเอ่อก็ก็เป็นไปตามที่หลายๆคนประเมินว่าว่าแบงก์ชาตินะครับก็ก็อาจจะรอดูข้อมูลเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามทาง Krungthai Compass เองเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็มองว่าในการประชุมครั้งถัดไปนะครับเอ่อแบงก์ชาติก็น่าจะรอตัวเลขเศรษฐกิจของสหพัฒน์ในเดือนพฤษภานะครับแล้วก็
อืม
มีการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งซึ่งซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างยากนะครับสำหรับสำหรับแบงก์ชาติในการประชุมครั้งหน้านะครับแต่ว่าเราก็ประเมินว่าแบงก์ชาติเองเนี่ยได้ส่งสัญญาณ
ครับ
มาพอสมควรแล้วนะครับว่าว่าเอ่ออาจจะมีการ ตัดสินใจปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าถามเราเนี่ยเราเราคิดว่าเอ่อ
ครับ
การที่เอ่อคือทิศทางของการประชุมของกนง.ในครั้งถัดไปเนี่ยก็มีโอกาสสูงที่แบงก์ชาติจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ
ครับครับผมขอให้ความรู้นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ฟังจะได้เข้าใจตรงกันว่าเวลาที่เขาจะพิจารณาหรือว่าอย่างที่คุณชมาดนัยจะคาดการณ์เนี่ยนะฮะมันจะต้องมีทฤษฎีมีหลักมีปัจจัยอะไรหรือเปล่าในการเข้ามาประกอบเพื่อให้มันตรงกับข้อเท็จจริงมากที่สุดเนี่ยคุณชมาดนัย
ครับผมคือปกติเนี่ยเออถ้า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 ดูเลยนะครับก็คือว่าแบงก์ชาติเนี่ยก็ต้องต้องถามก่อนว่าเป้าหมายในการดำเนินนโยบายการเงินคืออะไรคือ
อ่าครับครับ
เป้าหมายสำคัญของแบงก์ชาติคือการรักษาเสถียรภาพนะครับซึ่งเสถียรภาพจะมีอยู่สองตัวใหญ่ๆตัวแรกก็คือเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องที่สองก็คือเรื่องของเอ่อเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจครับเรื่องการจ้างงานเพราะฉะนั้นเนี่ยสองตัวนี้จะเป็นสิ่งที่ทางแบงก์ชาติจะต้องดูเป็นหลักครับซึ่งถ้าเราเห็นเนี่ยจะเห็นว่าตัวเงินเฟ้อเองนะครับก็
ครับ
จริงอยู่นะครับว่าว่าก็ก็อาจจะเรียกว่า มีการทยอยปรับตัวนะครับ
ครับ
แต่ว่าจะเห็นภาพว่ามันมีการติดลบอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เงินเฟ้อติดลบเนี่ยนะครับมันหมายความว่ายังไงก็คือหมายความว่าส่วนหนึ่งเนี่ยสะท้อนว่าเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังมีการเติบโตที่เปราะบางถูกไหมครับอันหนึ่งอาจจะเป็นผลจากเรื่องของกำลังซื้อที่ยังอาจจะไม่เพียงพอด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้แบงก์ชาติต้องพิจารณาทีนี้อีกตัวหนึ่งเลยนะครับนอกจากเงินเฟ้ออย่างที่เราคือเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจจะเห็นว่าตัวเลข
อืม ครับ
จี ดี พี ล่าสุดเนี่ยนะถ้าเราตามนะครับที่แบงก์ชาติที่สภาพัฒน์ออกมาก็คือเมื่อไตรมาสที่สี่เนี่ยจะเห็นว่า จี ดี พี เนี่ยขยายตัวได้แค่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับแล้วก็
อืมครับ
ทั้งปีเนี่ยขยายตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับถือว่าค่อนข้างต่ำมากนะครับแล้วก็ต่ำกว่าศักยภาพในการเติบโตนะครับแล้วถ้าเป็น Q on Q ก็คือว่าเทียบกับไตรมาสติดต่อกันเนี่ยติดลบซะด้วยซ้ำซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายคนกังวลนะครับเพราะว่าถ้าติดลบสองครั้งติดต่อกันจะกลายเป็น
อืม
technical recession เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าดูจากสองปัจจัยนี้นะครับ ก็คิดว่าแบงก์ชาติเนี่ยก็มีแนวโน้มนะครับหรือมีโอกาสสูงนะครับที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งถัดไปซึ่งจะมีขึ้นในเดือนมิถุนายนนะครับวันที่สิบสองมิถุนายนครับผม
ครับ ครับถ้าปรับลดแล้วมันจะเป็นยังไงฮะ
ครับคือในการปรับลดเนี่ยนะครับทาง Krungthai Compass นะครับมองว่าถ้ามีการปรับลดเกิดขึ้นจริงในเดือนมิถุนายนก็จะปรับลดไป
ถ้ามีนะฮะถ้ามีอืม
ใช่ค่ะ ประมาณ ยี่สิบห้า basis point นะครับแล้วก็
สองจุดห้าอืม
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราเราได้ลองลองคำนวณดูนะครับก็อาจจะมีการปรับลดสองครั้งรวมทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยห้าสิบ basis point หมายความว่าถ้ามีการปรับลดเนี่ยอาจจะปรับลดในเดือนมิถุนาแล้วก็ครั้งถัดไปในเดือนสิงหานะครับซึ่งซึ่งก็จะสอดคล้องกับตัวเลขสภาพัฒน์ที่จะออกมาในเดือนพฤษภาพอดีนะครับเอ่อซึ่งซึ่งเราก็มองว่าตัวเลขไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยอาจยังอาจจะยังค่อนข้างที่จะทรงตัวเมื่อเทียบกับไตรมาสที่สี่ซึ่งผมได้เรียนไปแล้วว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ
อืมครับ อ่าครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอปรับลดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นก็คือว่า มันก็จะช่วยในการประคองเศรษฐกิจเพราะเพราะอะไรเพราะว่าในตอนนี้เราเห็นว่าหลายๆคนก็อยากจะเห็นตัวช่วยทางเศรษฐกิจถูกไหมครับแม้ว่าเราจะมีข่าวดีว่าเราจะมีตัว
ครับ
Digital Wallet ออกมาเนี่ยแต่ว่าอย่างที่หลายท่านตามข่าวเนี่ยกว่าจะออกมาก็อาจจะสักประมาณไตรมาสที่สาม
อืม
เร็วที่สุดคือไตรมาสที่ โทษไตรมาสที่สี่นะครับไตรมาสที่สามนี่คือเราลงทะเบียนถูกไหมฮะแต่ว่าเร็วสุดคือไตรมาสที่สี่นะครับแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย
หรืออาจจะออกไม่ได้ก็ได้นะฮะ
เนื่องจากตัวนี้ ใช่ครับก็คือว่าเออ
<laughs> ต้องเผื่อไปด้วยนะ
อาจอาจจะอาจจะถึงกับไม่ไม่ใช่ว่าไม่ได้สักเดียวนะฮะแต่ว่าเราก็คงต้องเอาเอาใจช่วยให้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 ทางรัฐบาลเนี่ยสามารถดำเนินการได้ตามที่รัฐบาลตั้งใจไว้นะครับซึ่งซึ่งแต่ว่าเนื่องจากว่าโครงการนี้เป็นโครงการใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยในการดำเนินการในระยะแรกเนี่ยอาจจะต้องอาศัยความพร้อมหลายๆอย่างซึ่งซึ่งเราก็พูดพูด
ออกไม่ได้ ครับ
ตามตรงว่ามันก็มีความเป็นไปได้ใช่ไหมครับที่อาจจะมีอุปสรรคบ้างเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้น
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยมาตรการหกเดือนเนี่ยผมคิดว่ามันจะไปเห็นภาพชัดเจนเนี่ยในช่วงครึ่งแรกของปีหน้าครับผมก็คือในช่วงสามเดือนถัดไปคือเขามีทั้งหมดหกเดือนถูกไหมฮะสามเดือนแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเต็มที่แต่ว่าสามเดือนถัดไปคือในช่วงไตรมาสที่หนึ่งของปีหน้าเนี่ยผลของมาตรการ
ครับ ถูกครับ
Digital Wallet จะชัดขึ้นครับ
อืมครับครับอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งแต่ว่าปัจจัยหลักๆเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของงบประมาณแผ่นดินที่เดือนหน้านี่ก็น่าจะออกแล้วใช่ไหมฮะเดือนพฤษภาคม
ครับผมก็คือคือจริงๆเนี่ยตามกระบวนการงบประมาณในเรื่องของทางรัฐสภาเนี่ยก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า
น่าจะตกจุดทางฝั่งของภาคราชการถัดไปแหละฮะว่าว่าจะสามารถที่จะผลักดันการใช้จ่ายเนี่ยให้ออกไปตามเป้าหมายที่ได้วางไว้หรือไม่นะครับซึ่งซึ่งเราก็คงจะต้องเอาใจช่วยว่าน่าจะต้องเร่งเบิกจ่ายนะครับเพราะว่ารัฐบาลเองก็ได้มีการพูดว่าหลายๆโครงการเนี่ยก็ได้มีการทำแผนเตรียมรอไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอเม็ดเงินเข้ามาเนี่ยก็จะสามารถที่จะอัดฉีดเข้าระบบได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ฮะ อืม
ถ้าสามารถทำได้เต็มที่เนี่ยเราก็คิดว่าจะไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้แต่ว่าอย่างที่เรียนนะครับเนื่องจากว่ามันค่อนข้างที่จะช้าไปพอสมควรนะครับเพราะว่าปีงบประมาณมันเริ่มเดือนเดือนตุลาถูกไหมครับแต่ว่า
ฮะมันต้องเริ่มตุลาปีที่แล้ว
กว่าเราจะเบิกจ่ายได้เนี่ยใช่มันผ่านมาประมาณครึ่งปีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม เจ็ดเดือนฮะ
จะไปอัดฉีดทีเดียวใช่ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยผมว่าค่อนข้างยากและจำกัดอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่คุณสมพันธ์บอกก็คือว่าทำให้เศรษฐกิจในปีนี้มัน
โอ้โหมัน อ่า
มันไม่มีตัวที่จะมาช่วยกระตุ้นได้เพียงพอครับผม
ครับ ครับเพราะฉะนั้นถ้าเงินภาครัฐลงมาตีว่าอย่างอาจเต็มที่เลยก็น่าจะไม่เกินเดือนกันยาเพราะเดี๋ยวตุลาก็ออกมาอีกแล้วเนี่ย
ครับผม
ของปีหกแปดใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะใช่ใช่คือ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 สิ่งที่ภาพที่ชัดที่สำคัญก็คือว่าปีหน้าเนี่ยนะครับคือปีพูดถึงปีหกแปดนะครับ
หกแปด ครับ
การใช้จ่ายของทางภาครัฐบาลเนี่ยจะต้องถูกเร่งออกมามากขึ้นและนั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่า
อืม
ทำไมโครงการ Digital Wallet เนี่ยส่วนหนึ่งจะมีการใช้เงินงบงบประมาณแผ่นดินเพราะว่างบประมาณส่วนหนึ่งจะเป็นงบประมาณที่ค้างจ่ายถูกไหมครับตามแผนเนี่ยรัฐบาลก็ใช้งบประมาณหกเจ็ดนี่แหละส่วนหนึ่งในการทำโครงการ Digital Wallet แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นงบประมาณหกแปดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลรวมถึงโครงการอื่นๆที่ออกขึ้นตามมาเนี่ยผมคิดว่าในปีหกแปดก็จะมีภาพของการเร่งเบิกจ่ายที่ชัดขึ้นนะครับ
ครับ ครับซึ่งอันนี้มันจะมีมีมีผลยังไงต่อระบบเศรษฐกิจของไทยในภาครวมเพราะยังไม่เรายังไม่ได้คุยเรื่องปัจจัยต่างประเทศนะครับคุณจมานันท์
ครับผม ใช่ใช่ถูกต้องครับคือคือคือปัจจัยภาพรวมเนี่ยผมคิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องเอ่อ ช่วยในเรื่องของตัวภาครัฐเพราะว่าภาครัฐเนี่ยแทนที่จะเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่ผ่านมามันกลายเป็นตัวฉุดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ
ปีหน้าเนี่ยเราจะต้องทำให้ภาครัฐเนี่ยกลายเป็นตัวช่วยที่แท้จริงนะครับ คือไม่ใช่แค่การใช้จ่ายนะครับจะรวมไปถึงเรื่องของการลงทุนนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อนแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยเติบโตได้เต็มตามศักยภาพนะครับการลงทุนเป็นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญแล้วถ้าภาครัฐเนี่ยสามารถลงทุนได้เนี่ยก็จะไปกระตุ้นให้การลงทุนของภาคเอกชนเนี่ยนะครับขยายตัวตามไปด้วยนึกง่ายๆว่าเช่นว่าถ้าโครงการรถไฟฟ้านะครับโครงการรถไฟความเร็วสูงที่มัน
ครับ อ่าครับ
ค้างคาอยู่เนี่ยนะครับถ้าสามารถมันเดินหน้าได้เนี่ยก็จะไปผลักดันให้โครงการทางด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือโครงการของภาคเอกชนเนี่ยเขาเติบโตตามไปด้วยได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นตัวที่เป็นตัวช่วยที่สำคัญใช่ครับแล้วก็เป็นเครื่องมือที่อยู่ในมือของรัฐบาลเองถูกไหมครับนี้
อ๋อเนี่ย กับคุณ ใช่คุณชมานัยเพื่อให้ท่านผู้ฟังเข้าใจตรงกันเดี๋ยวจะคิดว่าเอ๊ะทำไมเอารัฐรัฐเอาเงินมาลงปุ๊บแล้วมันเกี่ยวอะไรกับภาคเอกชนเนี่ยช่วยช่วยสานต่อให้เป็น scenario ได้ไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าโครงการรถไฟความเร็วสูงหรือว่ารถไฟสามสนามบินมันเริ่มโครงการได้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมันจะมีผลยังไงต่อต่อเนื่องกันยังไงอะไรยังไงฮะ
ครับครับอันนี้ก็อาจอาจจะช่วยช่วยขยายความให้ให้ผู้
ดีฮะดีดีดี
ให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับครับก็คือยกตัวอย่างนะครับเช่นว่าเอ่อถ้าสมมตินะครับว่าทางทางรัฐบาลเนี่ยเขาผลักดันโครงการรถไฟนะครับความเร็วสูงนะครับหรือว่ารถไฟ
ครับ อ่าครับ
สายต่างๆที่ที่ที่มันค้างอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ผลักดันขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็จะมีการกระตุ้นให้เกิด ในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับในการดำเนินโครงการอย่างเช่นว่าการวางเส้นทางรถไฟนะครับการซื้อวัสดุก่อสร้างต่างๆนะครับมันก็จะไปผลักดันให้อุตสาหกรรมก่อสร้างอุตสาหกรรมที่ขายในเรื่องของ
อ่าฮะ ครับ
วัตถุดิบนะครับที่ใช้ในการผลิตต่างๆนะครับ
ปูนซีเมนต์อะไรพวกนี้นะฮะอืม
ขยายตัวตามไปด้วยถูกไหมครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยพอมีเส้นทางเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็ทำให้โครงการอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ตามแนวรถไฟเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ดำเนินการต่อได้ถูกไหมครับก็ทำให้เกิดการขยายตัวตามมาเช่น อุตสาหกรรมของวัสดุก่อสร้างนะครับเฟอร์นิเจอร์นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับรวมถึงเรื่องของการขนส่งนะครับรถยนต์ต่างๆที่จะตามมาเนี่ยพวกนี้นะฮะก็จะเป็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นต่อเนื่องต่อไปในอนาคตนะครับหากโครงการของภาครัฐเนี่ยสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้นะครับดังนั้นผมคิดว่าจะเป็นตัวกระตุ้นที่สำคัญกับคุณปิยพัฒน์ครับผม
อืม ครับ อืมผม ครับกำลังนึกนึกภาพตามอย่างนี้ฮะคุณจมันนายว่าอย่างโครงการสนามบินรถไฟสามสนามบินเชื่อมกันเนี่ยนะฮะมีที่อะไรนะฮะอู่ตะเภา ดอนเมืองแล้วก็สุวรรณภูมินะครับ
ครับ
ถ้าถ้าก็สร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยหรือว่าระหว่างกำลังก่อสร้างเนี่ยแน่นอนมันต้องมีการขนถ่ายมันต้องมีการให้บริษัทที่รถบรรทุกใช่ไหมฮะเข้ามาช่วยขนถ่ายไอ้นู่นไอ้นี่อะไรก็บ้าไปแล้วแต่แล้วก็ต้องมีคนงานมาทำงานอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นรายละเอียดที่เยอะมากเลยใช่ไหมคุณจำนายฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่
มันจะกระจายลักษณะแบบนี้เลยใช่ไหมโอ้
อันนี้เนี่ยเราเราเราถึงมองว่ามันเป็นลักษณะที่เป็นเอ่อ multiplier ถูกไหมครับคือว่า
ครับครับ
รัฐบาลเนี่ยอัดฉีดเงินเข้ามานะครับมันก็จะก่อให้เกิดการหมุนของระบบเศรษฐกิจนะครับเป็นทอดนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการกระจายตัวออกไปซึ่งอันนี้นะฮะจะเป็นเป็นภาพที่ที่ที่เราอยากจะเห็นนะครับซึ่ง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 มันยังไม่ใช่สถานการณ์ณขณะนี้ถูกไหมครับคุณ
อ่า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  อ่าครับ ครับแต่เป็นเรื่องจำเป็นใช่ไหมครับในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่บ้านนี้
ครับผม ใช่ ใช่ถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นครับแล้วก็ถ้าถ้าเรามองในอดีตจะเห็นว่าเอ่อในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอวิกฤตโควิดนะครับทำให้เราจำเป็นต้องจัดสรรเงินไปใช้กับการแก้ปัญหาของโควิดเป็นลำดับแรกซึ่งนั้นถูกต้องแต่ว่าในทางกลับกันมันก็จะถูกเบียดเงินที่จะเอาไปใช้ในเรื่องของการเพิ่ม
ครับ อืม พัฒนา
ความสามารถในการเติบโตของประเทศระยะยาวเช่นการลงทุนเนี่ยมันก็หายไปถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องกระตุ้นเรื่องของการลงทุนเนี่ยให้มันกลับคืนมา
อืม อืมครับ อ่าครับเพราะฉะนั้น
ครั้งหนึ่งนะครับ
พอจะเห็นภาพนะครับว่าถ้าถ้าสมมติรัฐเอาคือคนอื่นจะไปลงทุนไม่ได้หรอกเพราะเงินมันเยอะมากต้องให้รัฐเป็นคนจัดการเป็นจุดเริ่มต้นก่อนผมใช้คำนี้นะฮะอืม
ถูกต้องใช่ครับ ถูกต้องครับ
พอเสร็จแล้วปุ๊บเอกชนเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะค่อยๆกระจายกันออกไปทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนที่เกี่ยวข้อง
ใช่ใช่ครับ
อืมครับ
แล้วมันก็จะไปกระตุ้นอย่างที่คุณพิรพัฒน์บอกพอการลงทุนมามีการจ้างงานเพิ่มคนก็มีรายได้เพิ่มก็บริโภคซื้อของเพิ่มถูกไหมฮะพอซื้อของเพิ่มธุรกิจก็ขยายการผลิตมันก็ยิ่งเติบโตกันอันนี้ก็ภาพของเรื่องของผลทางตัวทวีครับผมที่จะเกิดขึ้นครับ
ครับ อ่าฮะ อ่า ครับ แล้วทีนี้มันจะไปเกี่ยวพันกับการลดดอกเบี้ยไหมฮะคุณจะมาไหน
ก็อย่างอย่างที่เรียนครับก็คือว่าเนื่องจากโครงการที่เราพูดมาเนี้ยนะครับอย่างเช่นว่าโครงการดิจิทัลเนี่ยกว่าจะเริ่มนะครับก็คือเอ่อปีไตรมาสสี่ถูกไหมครับแล้วก็จะเห็นภาพชัดเจนก็คือไตรมาสที่หนึ่งของปีหน้าเลยถูกไหมฮะมัน
อ่า สิ้นปีสิ้นปี อืมครับ
ก็ค่อนข้างช้าเราจะต้องรอนี่นี่เรารองบประมาณมาครึ่งปีแล้วถูกไหมฮะ
ครับครับ
แล้วเราก็มารอเอ่อกว่าโครงการดิจิทัลจะมาอีกอีกอีกกว่าจะครึ่งปีเนี่ยเพราะฉะนั้นมันไม่มีตัวช่วยอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันจะเป็นตัวสำคัญที่จะช่วยประคองเศรษฐกิจในระยะนี้แล้วผมอยากจะเรียนเพิ่มเติมอย่างนี้ฮะสถานการณ์ดอกเบี้ยณตอนนี้เนี่ยคือดอกเบี้ยตอนนี้เราอยู่ที่
ครับ
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับดอกเบี้ยนโยบายนะฮะ
แบงก์ชาติขึ้นครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อเมื่อเดือนกันยายังไงนะครับ
เป็นดอกเบี้ยนโยบายแต่ท่านผู้ฟังจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะทำไมผมไปกู้เงินมัน
ใช่เป็นดอกเบี้ยนโยบายใช่ พิรพัฒน์
แพงกว่านี้เข้าใจก่อน
ใช่ใช่ใช่แล้วแล้วดอกเบี้ยที่ สองจุดห้า เนี่ยครับแบงก์ชาติก็หลังจากนั้นก็ตัดสินใจคงดอกเบี้ยมาในการประชุมครั้งต่อๆมาในเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ล่าสุดในเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับ
ครับ อ่า
ซึ่งจะเห็นว่ามันก็ค่อนข้างที่จะอยู่กับเราเนี่ยมาพักหนึ่งแล้วล่ะดอกเบี้ย
ก็ส่งนะสองจุดห้ามาตลอดนะอืม
ใช่ใช่แต่ถ้าที่ถ้าเราไปดูเงินเฟ้อนะคุณพิรพัฒน์เงินเฟ้อเราเนี่ยติดลบนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยตอนเดือนมีนาเนี่ยเรา
ครับ
ลบไป สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้ถ้าเราคิดดอกเบี้ยที่แท้จริงก็คือว่าเอาดอกเบี้ย
ครับ
สองจุดห้า สมมติคิดง่ายๆนะครับมาลบด้วยเงินเฟ้อแต่เผอิญว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันติดลบด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเงินเฟ้อติดลบมันมาเจอนะครับกับอัตราดอกเบี้ยที่เราจะคำนวณดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าดอกเบี้ยที่แท้จริงเราเนี่ยอยู่ถึงประมาณเกือบ
อ่าฮะ
สามเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม
อืม
คือตัวดอกเบี้ย ที่เป็นตัวเงินเนี่ย สองจุดห้าแต่มาเจอเงินเฟ้อติดลบเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันกลายเป็นตัวบวกถูกไหมครับ
ครับครับ มันต้องบวกไปด้วยอืม
ทำให้เราเงินดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยจะต้องสูงถึงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าเราปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงมาได้เนี่ยมันก็จะช่วยลดในส่วนนั้นลงลดภาระดอกเบี้ยลงนะครับแล้วอย่างที่เล่าว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันฟื้นค่อนข้างที่จะเปราะบาง
อ๋อมันจะไม่เกินสามอืม ฮะ
มันไม่มีทางเลือกอื่นครับผมคุณพีรพัฒน์ครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าถ้าการประชุมคราวหน้าเนี่ยยังยังเต็มที่เลยคือต้องทรงไว้ก่อนถูกไหมฮะ
อย่างเต็มที่ก็คงจะต้องต้องคงก่อนแต่ว่าเอ่อแต่แต่พูดตามตรงว่าขึ้นนี่คงไม่ใช่
ถูก คงไม่ขึ้นนะผมก็เดาว่าคงไม่ขึ้น
เพราะแบงก์ชาติก็ไม่ได้ขึ้นมามามานานแล้วถูกไหมฮะแต่ว่าแต่ความเป็นไปได้ที่ที่ที่จะลดเนี่ยผมคิดว่านักเศรษฐศาสตร์หลายๆคนมองคล้ายๆกันว่าว่า
อืม ครับ มันมีโอกาส อืม
ได้สูงครับ
ครับเอ๊ะอย่างการประชุมกบงล่าสุดนี้ก็เหมือนมีสัญญาณอะไรบางสิ่งบางอย่างออกมาหรือเปล่าเพราะมติไม่เอกฉันท์เนี่ยคุณธรรมดา
มีถูกต้องครับคุณพิรพัฒน์ก็คือว่าคือแบงก์ชาติเองเนี่ยก็ก็มีการส่งสัญญาณอย่างเรื่องของกรรมการ บางท่านนะฮะมีกรรมการเนี่ยมีเจ็ดท่านกรรมการที่ลงมติว่าควรจะลดเนี่ยมีสองท่านนะครับเพราะว่าการลงมติในลักษณะที่ไม่เป็นเอกฉันท์เนี่ยเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับซึ่งถ้าเราไปตามใช่ครับไปตามการตัดสินใจในที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย
ครับ อ่าครับ อ๋อ
ถ้ามีการตัดสินใจในลักษณะที่ไม่เป็นเอกฉันท์เนี่ยมันจะเป็นการชี้บ่งอย่างหนึ่งว่าโอกาสที่แบงก์ชาติจะตัดสินใจลดเนี่ยมีสูงมากขึ้นนะครับแล้วจริงๆแต่ข้อความของแบงก์ชาติเองก็ก็ก็พูดถึงความกังวลต่อเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจนะครับเช่นว่าแบงก์ชาติก็มีการปรับลดประมาณการเศรษฐกิจนะครับโดยปีนี้แบงก์ชาติก็มองว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะครับจะโตอยู่ที่
ครับ อืม ครับ
สองจุดหก ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับค่อนข้างที่จะต่ำแล้วก็ต่ำกว่าศักยภาพแบงก์ชาติเองก็สื่อสารมาตลอดนะครับว่าพร้อมที่จะมีการทบทวนหรือว่ามีการดูนะครับในเรื่องของการปรับจูนนโยบายดอกเบี้ยที่เหมาะสมนะครับซึ่งซึ่งอันเนี้ยท่าทีในลักษณะเหล่านี้ครับผมคิดว่าทางแบงก์ชาติเองเนี่ยก็ได้ได้มีการส่งสัญญาณมาในระดับหนึ่งนะครับว่าแบงก์ชาติก็พร้อมที่จะพิจารณานะครับในการที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยถ้ามีความจำเป็นนะครับ
อืม ครับ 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 ครับ
ครับ
ในโลกออนไลน์ก็สงสัยกันก็ลดเลยไม่ได้เหรอ
ยังไงนะครับ
ก็ลดดอกเบี้ยมาเลยไม่ได้เหรอฮะ
อ๋อ
<laughs> อันนี้คือใช้อารมณ์เนี่ยคืออยากให้คุณชมาดนัยอธิบายนิดนึงว่าทำไมเราถึงทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะอะไร
ก็ก็ อ๋อครับคือคืออย่างนี้ฮะคือว่าอันนี้ผมผมก็ขอ สวมหมวกในฐานะของนักเศรษฐศาสตร์นะครับแล้วก็ทำความเข้าใจแบงก์ชาติในฐานะที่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 ก็อยู่ในแวดวงธนาคารด้วยกันนะครับว่าเอ่อในการที่จะต้องลดดอกเบี้ยเนี่ยแบงก์ชาติก็จะต้องประเมินความเหมาะสมในหลายอย่างนะครับอย่างเช่นว่า
ดีครับดีครับ ฮะ อืม
ประการที่หนึ่งก็คือว่าแบงก์ชาติมองว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยนะครับอันนี้อันนี้ผมขอสื่อสารในมุมของแบงก์ชาตินะครับ
ครับครับครับ
อาจจะไม่ใช่เครื่องมือสำคัญที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่มีปัญหาในเชิงโครงสร้าง
เป็นเพียงเครื่องมือหนึ่ง
ใช่ก็คือว่าถ้าเราจะแก้ปัญหาโครงสร้างเนี่ยมันจะต้องไปปฏิรูปเรื่องของระบบการผลิตของประเทศซึ่งนโยบาย
อืม อ๋อ
ไม่ใช่เครื่องมือในการทำแบบนั้นนะครับ
ครับครับ
เราปัญหาที่เรากำลังเจอตอนนี้คือแล้วว่าเราส่งออกได้ค่อนข้างจำกัดนะครับคือแม้ว่ามันจะกลับมาฟื้นตัวแล้วล่ะแต่ว่าการฟื้นตัวของเราเนี่ยยังค่อนข้างกระจะกระท่อนกระแท่นนะครับยังเติบโตได้ไม่ค่อยมากนะครับแล้วขณะที่เพื่อนบ้านเนี่ยการส่งออกของเขาเนี่ยขยายตัวได้ค่อนข้างดีแล้วสินค้าที่เราส่งออกเนี่ยบางตัวเริ่มดูแล้วว่าอาจจะไม่ได้เป็นที่ต้องการของตลาดเหมือนสมัยก่อนอย่างเช่นว่าเราส่งออกฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ในการส่งออกเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยนะฮะ
ครับ อืม ฮะ
แต่ว่าขณะนี้ทั่วโลกเขาหันมาใช้ตัว solid state นะครับที่ใช้กับพวกมือถือหรือแท็บเล็ตกันมากขึ้นซึ่งสินค้าที่เราส่งออกเนี่ยมันไม่ใช่สินค้าแบบนั้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปเทียบกับเพื่อนบ้านเนี่ยทำให้ความสามารถในการแข่งขันของเราเนี่ยน้อยกว่าซึ่งแบงก์ชาติก็มองว่าตรงนี้มันไม่ใช่การลดดอกเบี้ยเนี่ยไม่ใช่วิธีการในการที่จะไปแก้ปัญหาความสามารถในการแข่งขันนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ที่ที่แบงก์ชาติได้ได้ได้พยายามสื่อสารอีกอันนึงก็คือว่าแบงก์ชาติก็ต้องชั่งน้ำหนักเพราะว่าตัวเงินเฟ้อเนี่ยจริงอยู่นะครับว่ามันมันมันติดลบแต่ว่าแบงก์ชาติก็มองไปในระยะข้างหน้าว่าเงินเฟ้อนี่มีโอกาสกลับมาเป็นบวกนะครับแล้วก็ปัญหาเรื่องของ
อ๋อ ครับ อืม
สงครามการค้าปัญหาเรื่องของอิสราเอล อิหร่านนะครับปัญหาเรื่องของความขัดแย้งต่างๆเนี่ยมันอาจจะทำให้ราคาน้ำมันอาจจะทำให้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมาได้นะครับแล้วก็มีความเสี่ยงทางด้านเงินเฟ้อเพราะฉะนั้นแบงก์ชาติเองก็ระมัดระวังว่าถ้าลดดอกเบี้ยแล้วเนี่ยมันจะเร็วเกินไปหรือเปล่าอันนี้ผมขอพูดในมุมของทางแบงก์ชาตินะครับ
ครับครับครับ
แล้วก็อีกอีกประการหนึ่งก็คือว่าแบงก์ชาติเองเนี่ยก็ยังมีความกังวลในเรื่องของความผันผวนของเรื่องของค่าเงินด้วยนะครับก็ว่าจะเห็นว่าในช่วงนี้ก็คือว่าค่าเงินบาทก็ค่อนข้างที่จะอ่อนแต่มันมันเหมือน
อืม ฮะ
คล้ายๆเหมือนปัญหาไดเลม่าหรืองูกินหางนะฮะก็คือว่าคือสาเหตุที่เงินบาทอ่อนเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเศรษฐกิจไทยอ่อนแอถูกไหมฮะ
อืม ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนอีกส่วนนึงก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเศรษฐกิจไทยอ่อนแอวิธีการแก้ก็คือต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่าแต่ถ้าในมุมของทางด้านภาคการเงินเนี่ย การที่ลดดอกเบี้ยเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เงินเนี่ยไหลออกและอาจจะทำให้เงินบาทเนี่ยอ่อนมากขึ้นนะครับก็อาจจะเพิ่มความผันผวนในด้านของอัตราแลกเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ
อืม
ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้แบงก์ชาติค่อนข้างที่จะระมัดระวังครับผมเพราะฉะนั้นแบงก์ชาติก็จำเป็นจะต้องรอดูภาพที่ชัดเจนซึ่งซึ่งผมคิดว่าอย่างที่เรียนนี่คือว่า
ครับ
ทางสภาพัฒน์เองเนี่ยจะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของไตรมาสที่หนึ่งนะครับซึ่งภาพจะจะชัดขึ้นนะครับว่าเราจะมี
ครับ
technical recession ไหมจี
อืม
ดี พี จะติดลบเทียบไตรมาสต่อไตรมาสเนี่ยสองไตรมาสติดต่อกันไหมถ้าภาพมันฟ้องแบบนั้นก็จะทำให้แบงก์ชาติมั่นใจมากขึ้นที่จะลดดอกเบี้ยในเดือนมิถุนาครับผม
อืมปัจจัยมันเยอะนะฮะต้องเรียนสักสี่ปีได้ไหมฮะกว่าจะคุยรู้เรื่อง
ยังไงนะครับคุณศิริพัฒน์
คือปัจจัยมันเยอะมากในการที่ให้แบงก์ชาติพิจารณาว่าเอ๊ะควรจะลดหรือไม่ลดหรือจะเพิ่มอัตราดอกเบี้ยอะไรพวกนี้มันไม่ใช่ว่านึกจะตัดสินใจวันนี้ก็ประกาศได้เลยไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ
ใช่ใช่ก็ก็
มันเยอะมากอืม
ก็มี มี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 ประเด็นนั้นที่ทำให้แบงก์ชาติอาจจะต้องรอดูข้อมูลนิดนึงซึ่งซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่เฉพาะที่เมืองไทยนะครับ
โอ้ใช่ใช่ใช่ทุกประเทศ
หลายประเทศอย่าง เช่นที่อเมริกาเฟดเนี่ยเองก็พูดหลายครั้งนะครับว่าเฮ้ยคนก็อยากจะให้เฟดลดดอกเบี้ยเหมือนกันถูกไหมครับ
ครับ
ก็เฟดเองก็บอกว่าต้องรอก่อนนะครับว่าข้อมูลเศรษฐกิจเป็นยังไง
อ่า
เขาขอเวลาดูข้อมูลอีกสักนิดหนึ่งครับผมครับ
เหมือนกัน นะครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณนะครับคุณชมาดนัยครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับคุณธีรพัฒน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณฉมาดนัยมากนวลนะครับผู้อำนวยการ Business Risk and Macro Research ศูนย์วิจัย Krungthai Compass นะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจคุณผู้ฟังครับช่วงหน้ากลับมาเรื่องของธกสหรือว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับเตรียมที่จะ ให้สินเชื่อกับสมาชิกอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือตัวย่อคืออสมแล้วก็สมาชิก อาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครหรือว่าอสสนะครับในการปล่อยสินเชื่อส่วนบุคคลรายละไม่เกิน สองหมื่น บาทที่มาที่ไปตรงนี้เป็นอย่างไรนะครับตลอดจนหลักเกณฑ์ต่างๆเดี๋ยวพูดคุยกับคุณสุนันท์พงษ์ประยูรผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรในช่วงแหล่งทุนนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับถามคุณผู้ฟังว่า มาตรการรีคาร์ดซึ่งเป็นมาตรการที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับหรือมาตรการรับรีไฟแนนซ์ลูกหนี้บัตรเครดิตที่ธนาคารออมสินได้ ดำเนินโครงการอยู่เนี่ยนะครับ มาตรการนี้จะเป็นการ ให้สินเชื่อกับผู้ที่สนใจอยากจะนำสินเชื่อของธนาคารออมสินเนี่ยไปชำระหนี้บัตรเครดิตของสถาบันการเงินอื่นหรือว่า สถาบันที่ไม่ได้เป็นสถาบันการเงินอื่นนะครับโดยธนาคารจะให้วงเงินสินเชื่อ ไม่เกินห้าเท่าของรายได้และคำถามคือว่าเมื่อคิดเป็นจำนวนเงินเนี่ยต้องไม่เกินรายละจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแล้วก็ส่งคำตอบใน Inbox นะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ